ทำงานครั้งแรกควรใช้ไอโฟนรุ่นไหนดี
ถ้าให้แนะนำจริงๆนะคะ อย่างแรกควรจะคิดจากเงินเดือนของเราค่ะ ว่าผ่อนไหวสบายๆที่เท่าไหร่ ถ้ามีงบเบาๆที่หลักพัน ที่ ufriend ของเรามีให้เลือกทั้งมือหนึ่งและมือสองค่ะ แต่ถ้าให้แนะนำตามการใช้งาน สายงานเป็นแบบใช้แชทคุยงาน หรือใช้โน้ตในการจดข้อมูล และบันทึกเสียงในการประชุม เล็กแนะนำเป็น ไอโฟน สิบเอ็ด ค่ะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ใช้งานได้ครอบคลุม ในงบที่ประหยัดสำหรับคนที่ทำงานครั้งแรกด้วยค่ะ แต่ถ้าใครเป็นสายไลฟ์สด หรือทำคอนเทนต์อินฟลูเอนเซอร์ เล็กอาจแนะนำให้ใช้เป็น ไอโฟน สิบสาม ขึ้นไปค่ะ เนื่องจากว่าตัว ไอโฟน สิบสาม ทำมาความจุเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แถมยังมีกล้องหลักที่สามารถถ่ายโหมดภาพยนตร์ได้ แต่ที่ดีกว่าคือ ตัวนี้รองรับ ห้าจี ที่มีความเสถียรกว่าตัว ไอโฟน สิบสอง Pro Max อีกด้วยค่ะ ที่ ufriend เรามี iPhone หลายรุ่นให้คุณเลือก ทั้งมือ หนึ่ง และมือ สอง ราคาเริ่มผ่อนที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท แถมผ่อนได้นานสูงสุด สิบสอง เดือนอีกด้วยค่ะ และที่ ufriend ทุกคนผ่อนได้ค่ะ จะติดบูโร จะไม่ได้ทำงานประจำ จะเรียนอยู่ ก็สามารถผ่อนได้ค่ะ สนใจใช้บริการอะไรกับทาง ufriend อย่าลืมทักแชทมาหาเราก่อนนะคะ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย